บ่ได้ยินเว้าหูหนวก แต่พุธนี้จะมาประมาณ 400 ด้วยใช่ไหมวันพุธนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 30 นะครับเบื้องต้น <laughs> ครับผมครับผมครับผม ครับขอบคุณครับ ตัดออกตัดออกตัดออก ขอต้นฉบับรายชื่อมาก่อน ที่ขอไป 50 คนค่อย
ต้องเอาไปพอมาเป็นน้ำมาก เขาก็เลยมีคำสั่งยกเลิกทั้งหมด ในสำรวจตรงนี้มันยกเลิกไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาอ้างว่าที่ของเขานี่เขาอ้างแต่ว่าที่ของเขา
ตุลุนตุลุน
เขาบอกว่าโฉนดที่ดิน คือยกเลิก อันนี้เขาว่าแจ้งของยายจอยของ46 46ที่มาสำรวจแล้วมันเกิดมีการทุจริตเนี่ย คือ มันทราบแต่ว่า
โอเค
อันนี้
อันนี้พศอะไร
ปี 46 46อันนี้ก็ที่ดูแต่ก็วงไปได้ แล้วก็เลยบอกว่า
ทำมาอยู่ได้
ทางที่เคยมี
แล้วเขามีประวัติไหมว่าเขามาอยู่พศใดยังไงยังไงที่มาที่ไปเหมือนเดิม
เออ ยายมาอยู่แล้วก็
ไม่ฉาก
ที่บ้าน
สี่ผู้สี่อยู่
ตั้งแต่กี้เนี่ยก็ออก ย้ายออกจากหัน ก็มาอยู่หม่องนี้ล่ะหม่องเรานี่ล่ะลูก
แต่ก่อนสภาพ
เป็นลูกอาถาเป็นพ่อตายแต่ ท่านออกโรงเรียนป.4
เป็นที่มูลหรือที่ซื้อมา
ที่น่ะ เพิ่นจะเอาให้แม่อยู่นี่เพิ่นก็จับมาให้ น่ะ
เพิ่นได้มาอยู่นี่
ฮะ
เพิ่นว่าอยู่ใกล้นาเพิ่นเพิ่นได้มาขออยู่หม่องนี้
จ้ะ
แต่ปีไหนเนี่ย
แต่ว่าบ่แม่น พ่อเพิ่นมาซื้อแต่นาเพิ่นบอกว่า ข่อยขายแต่นาแม่ยายซื้อกิน จ้ะนางยายเป็นลูกอนาถาพ่อแม่ตาย
ก็ได้มาว่าเขาเจ้าบุกรุกป่า
ห้ามก็บ่พัง ว่า หยุด
แล้วก็ไปเอา ที่นามาสวมสิทธิ์ว่าสิมา
ใช่จ้ะ
ออกโฉนดที่ตรงนี้
ใช่จ้ะ
แม่ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่นมา สอบที่ดินบ่
ยายติดต่ออยู่ตลอดเลย
ไปติดต่อที่ดินตลอด
ตลอด
ตั้งแต่ปีใดมาตั้งแต่ปี4 4ใด
ตั้งแต่ เพิ่นนั่นมานั่งวัดเนาะ
ครับ
นั่งวัด46นี่
46
ออกได้แต่ลูกนางมาดี หมู่น่ะเพิ่นออกได้เบิดยายก็ออกบ่ได้ซุมนั้นก็ออกบ่ได้
เจ้าที่ว่าเจ้าที่มีปัญหาบ่หรือว่ามีคนมาสวมสิทธิ์
จ้ะ ใช่เขาเอาไว้นะมาสวมสิทธิ์
ปัญหามันคือหยังยาย
จ้ะ
ปัญหามันเกิดจากหยัง
จำนะเขาก็จะอยากได้ตัว ยายเป็นเจ้าของคือบ่ได้ลูก พาแม่ไปเบิ่งแน่แม่แดนเบิดเดียว
อืม
ก็ไปอีกไปคบนายสาตีนั่นน่ะใบนี้อยู่ ฉันมาติดต่อเรื่องที่ดินหัวหน้า ผมรู้ ที่ออกโฉนดไม่ได้เป็นนส.3ชื่อนางหง นางหงเป็นใคร ยายก็ว่าฉันนี่แหละจ้าก็ว่าสิตัว เพิ่นก็ได้เขียนนั่นน่ะใบยกเลิก3แปลงนั่นน่ะ ยายก็ติดต่ออยู่ตลอดนะ49 50 51 52
แต่บ่คืบหน้าจักเทื่อ
บ่ให้อยู่หั่นน่ะเป็นน3ก็ให้ก็ว่ารอโฉนด52นี่แม่ไปกราบฮอดตีนเพิ่นเด้อนายชาติ3เที่ยนายจงศักดิ์นี่ นักวิชาการ8วมีนี่มีชื่อเพิ่นพร้อม ยายเขียนไว้พร้อม
คือเจตนาแม่ไปติดต่อคืออยากให้เพิ่นออกโฉนดบ่คือออกนส.3
เพิ่นว่ารอออกโฉนดเป็นน3ก็ว่ารอโฉนดยาย
อะไรก็ได้ขอให้ออกเถอะ
ต่อไปนี่สิเป็น2 3กับที่มักเปล่าสิเป็นโฉนดเบิดยายก็รอจนฮอดมื้อนี้ล่ะ
อืม
58ก็ไปอีก ไปกับปลัดกิตติคมเลยบัดนี้คันเป็นน3ก็ได้คันอยากว่าออกไปเดี๋ยวโนดยายอยากได้โฉนดมาแบ่งให้ลูกให้หลาน
ทั้ง10ไร่
ใช่จ้ะ ยายนี่ก็เฒ่าแล้วจักสิไปมื้อใดนี่น่ะแหงลงซุมื้อ
แสดงว่าที่มีคนแอบไป ออกแบ่งแยกกันบ่ถูกต้องแม่นบ่
แม่น เขาเฮ็ดเบิดทุกทีทางล่ะ เขาเฮ็ดกับยายนี่
แต่เจ้าพนักงานที่ดินก็ไม่
บ่ยอมให้จักเที่ยไม่อยู่หั่นน่ะเป็นน3ก็ให้เป็น
ได้แก้ไขอะไรเลย
เจ้าที่ของยายมีอยู่กี่ไร่ครับทั้งหมด
ฮะ 10 ไร่จ้ะ
ล่าสุดก็ว่าเขาเจ้ามาบุกรุกอีกติ
ลูกสิปิดหนทางยายไหม
ปิดทางเข้าบ้านเลย
แล้วแต่เจ้าสิออกเสีย
อืม
ทางนี้ก็สิปิดทางนี้ยายเป็นเจ้าของมันบ่ได้ยายใจหูจัก เจ้าของบ่ได้คือบ่ให้นะลูกเพิ่นมาอาศัยคือสิได้มีสิทธิ์แท้ เจ้าหน้าที่บ่ยอมให้ เฮ็ดจังได๋ก็บ่ให้กราบก็บ่ให้
ขณะที่รุ่นเดียวกันสมัยก่อนเขาเจ้าออกหมดแล้ว
ออกเบิดเอาแต่47
ติดขัดตัดที่เฮาที่นี่
ใช่จ้ะ
คิดว่าเกิดจากหยัง
เกิดจากซุ้มนี่อยากได้เอาใบน้ำมาสวมสิทธิ์ยาย จ้ะ
อยากให้ไผซอยเหลือไหม
อยากให้เจ้านายทุกฝ่ายช่วยอย่าคนลูกอนาถาเนี่ย ยายนี่อาจจะบ่น้ำตาออกมันแค้นคัก คนเกิดอยู่นี่เป็นเจ้าของมรดกบ่ได้ยายอยากหูจัก คืออยากได้ของผู้อื่นแต่ ฉันก็มีหัวใจอยู่ได้เดียวถึงมาจนมาทุกข์อะไร จ้ะ อยากขอความเป็นธรรมทุกฝ่าย เจ้านายน้อยๆใหญ่ๆหนูเด็กคนทุกข์แน่ลูกอนาถาเด้นี่
ที่ผ่านมาเคยคุยกันบ่ดีๆบ่กับคนข้างเคียง
คุยเพิ่นก็ว่าสิคืนให้บ่คืนจักเที่ย
มาอยู่แล้วมีหนำซ้ำล่าสุดสิปิดทางเข้าเรือนเรา
ใช่จ้ะ
สิเที่ยวไสกัน
แล้วแต่เธอสิออกเสียเดี๋ยวเขาวางสิแหม เขาบอกว่าแล้วแต่เธอสิออกสี ข่อยสิปิด สิให้ออกเสียคน